ป้าแนะนำตัวนะคะ
ซื้อนางแววไม่เขียว
ค่ะ เอ่อป้าไอ้เฮ็ดอิหยังก็ค่ะ
เลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะเนาะค่ะ เอ่อป้ามีแพะจำนวนจักโตค่ะทั้งเบิด
ประมาณสี่สิบตัวนี่ค่ะ
อ๋อประมาณสี่สิบตัวเนาะค่ะแล้วก็ไอ้การให้อาหารนี่ป้าให้อาหารแบบใดค่ะ
กฐินค่ะ
กฐินมื้อนึงนี่ให้ไอ้
เช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็นอ๋อเรามีให้แบบอย่างอื่นนำบ่ค่ะ
บอกฐินอย่างเดียวค่ะ
อ๋อกฐินอย่างเดียวเนาะค่ะ แล้วก็การผสมพันธุ์นี่ผสมพันธุ์จังไหนค่ะ
เขาผสมเขาเองค่ะบ่อย
อ๋อเขาผสมพันธุ์เอาเองอ๋อค่ะ
จ้ะ
แล้วก็การดูแลรักษานี่เขาต้องทำความสะอาดหรือว่า
ค่ะต้องทำความสะอาดค่ะทำความสะอาด
อืมอาทิตย์ละครั้งหรือว่าจั่งใด
อาทิตย์ละครั้งค่ะทำความสะอาดคอกแพะแต่ว่ากวาดไอ้ทุกวันค่ะ
กดฉี่กดมูล
เออกวาดม้วนทุกวันค่ะ
อืมค่ะ แล้วก็ช่องทางการจำหน่าย ค่ะขายจั่งไหนค่ะ
ค่ะก็มีพ่อค้ามาซื้อค่ะ
อ๋อมีพ่อค้ามารับซื้อเนาะค่ะ
เออ
ไอ้ได้เป็นแบบกิโลหรือว่าเป็นแบบ
กิโลตัวผู้กับกิโลละร้อยห้าสิบตัวเมียกับขายแม่พันธุ์กับตัวละแปดพันแล้วเก้าพันถึงเก้าพันค่ะ
โหค่ะ แล้วก็เอ่อมูลนี่ก็สามารถขายได้เนาะค่ะ
ค่ะขายได้ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าในในหมู่บ้านนี่มีคนแบบมา มาเบิ่งมาซื้อปะค่ะในหมู่บ้านเนาะมีปะค่ะหรือว่ามีเฉพาะ
ในหมู่บ้านเฮา มีเฉพาะ
นายทุนมา
ในทุนเขาก็มาซื้อเป็นกิโลค่ะแล้วก็ตาม ที่อื่นทั้งอื่นเขาก็มาซื้อเป็นแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อส่วนมากเขาจะซื้อไปเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะ
ค่ะซื้อเป็นแม่พันธุ์
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ